ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาดวงจันทร์ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด ที่โคจรเป็นบริวารของโลกอย่างพอดิบพอดี สัมพันธ์กันทั้งขนาดรูปร่างและระยะห่างอย่างสอดคล้องสมบูรณ์กับโลกและดวงอาทิตย์อย่างน่าอัศจรรย์ หันเข้าหาโลกเพียงด้านเดียว โดยไม่เคยหันอีกด้านสู่สายตาที่อยากรู้อยากเห็นของคนบนโลก แม้จีนจะสามารถพิชิตด้านไกลนี้ได้เป็นครั้งแรกเมื่อปีที่ผ่านมา แต่ก็ใช่ว่าความลับของด้านไกลนี้จะถูกไข เพราะเป็นการสำรวจแค่จุดเล็กๆในเวลาสั้นๆ เหมือนกับการตักน้ำจากมหาสมุทรขึ้นมาแก้วหนึ่งแล้วไม่เจออะไรแล้วสรุปว่า ในมหาสมุทรไม่มีสิ่งมีชีวิต ฉันใดก็ฉันนั้น อีกทั้งไม่มีใครที่จะรับประกันได้ว่าจีนจะแบ่งปัน การค้นพบที่ลงทุนตั้งมากมายให้กับชาติอื่นทั้งหมด นักล่ามนุษย์ต่างดาวเชื่อว่ามีคอมเพล็กซ์ของมนุษย์ต่างดาวบนดวงจันทร์ด้านไกลในหลุมอุกกาบาตหลายแห่ง พวกเขาได้ใช้มันสอดส่องกิจกรรมของมนุษย์โลก ในขณะที่นักล่ามนุษย์ต่างดาวบางคนเชื่อไปไกลกว่านั้นว่า มีมนุษย์โลกทำงานร่วมกับมนุษย์ต่างดาวในห้องทดลองบนดวงจันทร์ แต่หลักฐานทั้งหมดก็ยังอ่อนเกินไป แต่ที่เป็นไปได้มากที่สุดเท่าที่พอจะมีหลักฐานที่เชื่อถือได้ก็คือ น่าจะเป็นฐานลับที่ประเทศมหาอำนาจสร้างไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน หรืออย่างน้อยก็เคยมีความพยายามที่จะสร้าง ตามข้อมูลหลักฐานที่ได้รับจากการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ เมืองบนดวงจันทร์ฐานลับของมนุษย์โลก หรือคอมเพล็กซ์ที่พักของเอเลี่ยนต่างดาว ในขณะที่ทุกคนคิดว่าในปี หนึ่งเก้าหกแปด ที่ยานอวกาศพร้อมมนุษย์ได้เข้าใกล้ดวงจันทร์เป็นครั้งแรก แต่มีหลักฐานหนึ่งที่ทำให้หลายคนเชื่อว่า นี่อาจไม่ใช่ความจริง มีการวางแผนอย่างลับๆได้สร้างเมืองขึ้นในบริเวณกว้างขวางด้านมืดของดวงจันทร์ก่อนหน้านั้นแล้ว มีข้อมูลและคลิปวิดีโอที่น่าตกใจที่มีบางคนนำออกมาเผยแพร่เพื่อสนับสนุนเรื่องนี้ เมื่อเร็วๆนี้มีบันทึกที่น่าสนใจมาก จาก Deep Web ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ไม่ปรากฏฐานข้อมูล Search Engine และไม่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้าถึงได้ด้วยวิธีปกติ ซึ่งตามประวัติศาสตร์ของการสำรวจอวกาศอย่างเป็นทางการ ยานอพอลโล แปด ได้ถูกส่งขึ้นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าหกแปด ซึ่งเป็นการเข้าใกล้ดวงจันทร์เป็นครั้งแรกพร้อมกับมนุษย์ หลักฐานบางอย่างอ้างอิงถึงข้อมูลที่ว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า ได้มีการก่อสร้างเมืองบนดวงจันทร์อย่างเต็มตัวแล้ว แผนดังกล่าวเป็นโครงการร่วมของบริษัท ที เอส โอ เอส และ NASA โครงการยานอพอลโลของ NASA ทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเพียงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้ใครสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ที่เป็นด้านไกล คลิปภาพยนตร์ที่ถูกนำมาเผยแพร่เรื่องราวที่พิสดารนี้ตามข้อมูลกล่าวว่าทำโดยนักบินอวกาศที่กลับมาจากเมืองบนดวงจันทร์ที่เดินทางกลับมายังโลก ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีหลายเมืองที่อยู่ปากหลุมบริเวณด้านมืดของดวงจันทร์ใกล้กับเงาแสงและด้านมืดหรือด้านไกล ด้านที่ไม่เคยหันหน้าเข้าหาโลก แสงไฟของเมืองมีลักษณะเหมือนกับไฟของเมืองใหญ่ๆในตอนกลางคืนบนโลก นอกจากนี้จำนวนและขนาดของพวกมันไม่ใช่แค่ฐานขนาดเล็ก แต่มันเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ มีโครงสร้างพื้นฐานที่ขยายกว้างออกไป เรื่องราวนี้ได้รับการสนับสนุนจากการค้นพบอื่นๆอีกหลายอย่าง เช่น มีการค้นพบกิจกรรมอวกาศที่ผิดปกติบริเวณโดยรอบของดวงจันทร์ ซึ่งนักล่า ยู เอฟ โอ ได้สังเกตเห็นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตามข้อมูลของพวกเขา เที่ยวบินประจำจะเดินทางจากโลกไประหว่างดวงจันทร์ นอกจากนี้ยังมีการเดินทางระหว่างโลกไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นอีกในระบบสุริยะ มีเจ้าหน้าที่ของนาซาที่เกษียณแล้วบางคน ได้เคยผ่านสถานที่เหล่านี้บางแห่ง แน่นอนว่าทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างเกี่ยวกับคลิปภาพยนตร์ประหลาดนี้ ในขณะที่บางคนเชื่อว่าเป็นความจริง นาซากำลังซ่อนโครงการลับของตนอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีบางคนคิดว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวที่นำมาเปิดเผยน่าจะเป็นของปลอม ความจริงคืออะไร เราอาจไม่มีทางรู้ได้ ก็คงต้องได้แต่คาดเดากันไป แต่ตามหลักฐานที่ปรากฏค่อนข้างแน่ชัดว่า นาซาได้เคยมีโครงการลับเมื่อปลายปี หนึ่งเก้าหกห้า ชื่อโครงการ Horizon คือโครงการพัฒนาศักยภาพทางด้านการทหารของกองทัพอากาศสหรัฐ ภารกิจหลักเพื่อพัฒนาอาวุธทางอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธแสงเลเซอร์ และขีปนาวุธสำหรับโจมตีดาวเทียม และเพื่อการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ การล่าอาณานิคมบนดวงจันทร์เกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต ทั้งสองอภิมหาอำนาจแข่งขันกัน เพื่อแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติและอาณาเขตบนโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งบนดวงจันทร์และดาวอังคาร โดยทั้งคู่พยายามสร้างแสนยานุภาพทางการทหารของตนไว้ข่มขู่กัน เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า กรมทหารเรือและกองทัพอากาศ มีความรับผิดชอบสำหรับโครงการอวกาศของสหรัฐ โดยที่มีแผนนำขีปนาวุธไปประจำการบนดวงจันทร์ โดยตามข้อเสนอของโครงการระบุถึงความต้องการ โดยมีรายละเอียดในเอกสารว่าดวงจันทร์เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องครอบครอง เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติสหรัฐ เพื่อเฝ้าดูศัตรูในอวกาศ และเพื่อใช้ในการสื่อสารถ่ายทอด ทำหน้าที่เป็นฐานทัพ และปฏิบัติการทางทหาร เพื่อต่อยอดการสำรวจอวกาศในอนาคต และเพื่อสนับสนุนงานวิทยาศาสตร์ ได้รับการคาดหมายว่าจะต้องใช้เพื่อความมั่นคงของชาติ ต้องใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์สองเครื่อง เพื่อเป็นแหล่งพลังงาน พร้อมกับส่งทหาร สิบสอง นาย เพื่อทำการทดลองการใช้ชีวิตบนดวงจันทร์ และอีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือใช้เป็นฐานทัพสอดแนมสหภาพโซเวียต เป็นจุดสังเกตการณ์และจุดยุทธศาสตร์สำคัญ มีค่าใช้จ่ายของโครงการอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดพัน ล้านเหรียญ ผู้มีส่วนร่วมในโครงการพัฒนาโครงการนี้ก็คือ เวอร์เนอร์ ฟอน บราวน์ บิดาแห่งเทคโนโลยีจรวด วี วัน และ วี ทู ของกองทัพเยอรมันที่แปรพักตร์ และแฮร์มัน โอแบลร์ บิดาแห่งเทคโนโลยีจรวดข้ามทวีป ในปีคศหนึ่งเก้าหกหก โครงการโฮเรซอนยุติโครงการและถูกปฏิเสธ และไม่ผ่านการอนุมัติโดยประธานาธิบดี จอมพลเดไวท์ ดี ไอเซนฮาว และโครงการอวกาศของอเมริกาทั้งหมดถูกถ่ายโอนไปยังหน่วยงานนาซาแทน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ โครงการโฮเรซอนกลับมาอยู่ในความสนใจของประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน แต่แล้วก็ถูกปิดโครงการเนื่องจากข้อมูลรั่วไหล จนทำให้ทางการสหรัฐต้องปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ แต่ในปี สองพันสอง แกรี่ แมคเคนนอน แฮกเกอร์อันดับหนึ่งของโลก ได้เข้าไปแฮกข้อมูลของกองทัพสหรัฐ และออกมาเปิดเผยว่ากองทัพอวกาศมีจริง และมีมานานตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกน โครงการลับเหล่านี้มีคนทำงาน สามร้อย กว่าคน ซึ่งมียานอวกาศอยู่นอกโลก ฐานทัพในอวกาศของมนุษย์โลกมีอยู่จริงอย่างแน่นอน ในปี สองพันสิบสี่ โครงการ Horizon ได้รับการเปิดเผย ว่าเป็นโครงการที่มีอยู่จริง และมันถูกเก็บเป็นความลับมาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี โดยผู้ที่เปิดเผยก็คือหอสมุดแห่งสหรัฐอเมริกา เป็นผู้เปิดเผยเอกสารนี้ ตามกฎหมายสิทธิการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ในโครงการลับของรัฐบาล เมื่อเวลาผ่านไปเกินกว่า ห้าสิบ ปี ในปี สองพันสิบแปด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยว่ามีการก่อตั้งกองทัพอวกาศ โดยระบุว่า จำเป็นต้องรับมือกับความเปราะบางในอวกาศ และเพื่อสร้างอิทธิพลสหรัฐในวงโคจรโลก นักวิจัย ยู เอฟ โอ เชื่อว่าน่าจะมีโครงการลับอื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับทราบ และในปัจจุบันก็ยังคงทำงานปฏิบัติการอยู่เรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพบนดวงจันทร์ ฐานทัพบนดาวอังคาร หรือแม้กระทั่งฐานทัพบนดาวพลูโต ซึ่งโครงการต่างๆถูกปกปิดเป็นความลับทั้งหมด โดยให้หน่วยงานเอกชนทำแทน เช่น โครงการของอีลอน มัสก์ ส่งมนุษย์ไปดาวอังคาร แต่โครงการของรัฐบาลจริงๆ ไปไกลกว่านั้นมากแล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังคงเป็นความลับที่ไม่ได้รับการเปิดเผย คงต้องรอกาลเวลาต่อไป ซึ่งไม่แน่ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นแคปซูลกาลเวลา ที่ผู้นำของประเทศมหาอำนาจเคยกล่าวว่าเมื่อถึงเวลาที่สมควร ควรเปิดเผยให้ประชาชนได้รับรู้ คำกล่าวของประธานาธิบดีจอมพลโดไวท์ดีไอเซนฮาวผู้ก่อตั้งนาซา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ